เอาละค่ะทีนี้มาต่อกันที่นะคะอดีตสวสมชายแสวงการกันบ้างค่ะอดีตสวสมชายแสวงการเนี่ยขึ้นแฮชแท็กเลยนะคะบอกว่าคลั่งรักชาติเนี่ยดีกว่าขายชาติค่ะโดยมีการเปิดข้อมูลนะคะข้อมูลหนึ่งออกมาอย่างน่าสนใจนั่นก็คือเรื่องของกัมพูชาค่ะท่านผู้ชมคะโดยบอกว่าอีกหลักฐานของกัมพูชาเองยืนยันชัดนะคะว่าไม่มีพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลของไทยกับกัมพูชานั่นก็คือเส้นเขตแดนทางทะเลที่กัมพูชาเนี่ยเขาใช้เจรจากับเวียดนามค่ะโดยมีการเจรจากันเกิดขึ้นนะคะเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยระบุเลยว่าเรื่องนี้รัฐบาลควรจะต้องมีการตรวจสอบนะคะกับทางกองทัพเรือแล้วก็กรมสนธิสัญญาของกระทรวงต่างประเทศเลยค่ะนั่นก็คือเส้นเจรจานะคะของกัมพูชากับกับกับเวียดนามเนี่ยที่เขามีการเจรจาแบ่งอาณาเขตทางทะเลค่ะระหว่างกัมพูชากับเวียดนาม จนยุติแล้วด้วยเขาเลือกใช้เส้นแบ่งเขตแดนเนี่ยนะคะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ยแหละเฉพาะกับเวียดนามนะคะคือเขาเลือกที่จะใช้วิธีการฮุบเอาดินแดนเกาะกูดเข้ามาถึงกลางอ่าวไทยค่ะเส้นแบ่งที่ว่านี้เนี่ยนะคะที่เขาใช้กับเวียดนามเนี่ยคือเขากินอาณาบริเวณของประเทศไทยเข้ามาเลยคือฮุบดินแดนเกาะกูดและเข้ามาถึงกลางอ่าวไทยเพราะฉะนั้นข้อมูลข้อมูลนี้แผนที่แผนที่นี้ที่กัมพูชาเขาใช้กับเวียดนามเนี่ยทางอดีตสวสมชายบอกว่าให้คุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยได้เข้าไปศึกษาดูแผนที่ฉบับนี้ให้ดีเพราะท่านมีหน้าที่ในการรักษาอธิปไตยของชาติในทุกตารางนิ้วค่ะ